สวัสดีครับพี่น้องนะครับมื้อนี้กะ เดินทางไปงานอยู่ขอนแก่นอีกแล้วนะครับ อีกหนึ่งวันนะครับของหัวหน้าแมนจักรพันธ์นะครับพี่แมนครับมื้อนี้ไปงานไสครับ
มื้อนี้ไปงาน งานศพครับของ
อ๋อ
แม่ นาเมีย นาเมียนี่สิเป็นครูฝึกสอน อันพาเต้นงามๆรัตนศิลป์ตะกี้แหมสเต็ปสวยๆตาฮักตาฮักมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งน่ะแหม
อ๋อ มุงมิงมุงมิง
นาเมียครับแม่เสียแม่เราเสียก็เลยสิไปรับทรงสการ นะครับ
อ๋อก็เลยขึ้นหน้าไปแต่พี่เลยแม่นบ่ครับ
ครับ แม่เป็นนาเป็นเจ้าบ้าน
เออ
นะวันนี้เราก็มีโชเฟอร์นะครับที่ขับแบบ
อ๋อ
ขับดีมาก
อ๋อพูดมาโซเฟอร์
ไม่กระจุก ไม่กระจุกกระจักเลย
เออ
โชเฟอร์จะเป็นไส้แท้เลยเพราะว่า
เป็นผู้ชายเซ่อๆไว้ผมยาวเซ่อๆครับอืม
ใช่ผู้ชายซื้อไปผมยาวมักเล่นกีตาร์กีตาร์น้ำปอกน้ำปลาสิแหม
เออโซเฟอร์วันนี้นะครับ
ชอบแบบรับงาน
โดย
รับงานอีเวนต์
ป้าเขียว
รับงานอีเวนต์น้ำปลา ตรงไหนที่แบบมันมืดๆนี่สิมักรับ
โอ้มากเนาะเออ
เออ
น้ำท่อน้ำท่ออย่างไว้สันเตีย ป้าเขียวเมืองยโสนะครับวันนี้โซเฟอร์ของเรา ชายแท้เซอร์ๆนะครับ เออขับรถดีดีดีครับพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้เหยียบเบรกซอยแล้วนะครับ เดี๋ยวไปพอกันฮอดหมองงานนะครับ ผมเดี๋ยวนบสิอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อนึงก็แล้วกันครับ พี่น้องนะครับระหว่างเดินทางไปงานกะแวะกินก๋วยเตี๋ยวครับ อ่าเอาแม่หัวหน้าแม่นไปไส
หัวหน้าแม่นไปตำบักหุ่ง
ฮะ
ไปตำบักหุ่ง
อ้าว ไปตำบักหุ่ง ป๊าดปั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 ดโธ่ แวะร้านก๋วยเตี๋ยวก็ได้กินตำบักหุ่งครับพี่น้อง ส้มตำฟรีพะนะ
มาส่งกับพี่กับลูกมาส่งกับพี่กับลูกไว้หน่อยแล้วเนาะ
ลุงไว้โลดติ
ของพี่เนาะ
อ๋อตำแซ่บๆเด้อนี่
บ่มักจะส่งผาปลา ของพี่เนี่ย
อันนี้ตำหยังครับนี่สิตำหยังให้กิน
เลยครับทำ เหล้าเขาเนี่ยนะครับ
ตำลาวธรรมดาบ่ครับ
เอาจะบาทครับ
เอา40ครับเอาเผ็ดพอดีเด้อครับ
เฮ้ยพี่ผมไม่ได้กำไรดิ
<laughs>
50ก็ไป
เพิ่นคือว่าส้มตำฟรีอยู่ซั้น
นี่
<laughs> นี่ครับ
แล้วพี่น้องร้านอยู่ ตรงข้ามหมู่บ้านอินิซิโอเส้นบ้านพรมขอนแก่นครับพี่น้อง
หมู่บ้านหยังเกาะ
อินิซิโอ
Initio ปื๊ดโธ่ชื่อหมู่บ้าน นี่ครับ อันนี้ระหว่างไปงานเด้อครับพี่น้อง
เจ้าภาพให้นำส่งสการของคุณแม่สุขนะครับ ราชปูชัยนะครับ เชิญรับฟังครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอมนะโมเป็นที่ตั้ง โอมธัมมังเป็นที่เพิ่ง คุณพระสงฆ์เพิ่นนั้นเป็นผู้ตั้ง โลกากว้างจังคอยมี โอ้ยเพิ่นว่าความตายนี้มันแขนคอสุบาทยาง ตื่นมือเศร้าเห็นหน้าจังว่ายัง บ่มีไผเหนียวหลัง ความเกิดแก่นอเจ็บตาย การเสียหายงัวควาย ไฮ่นายังหาพอ นี่ละหนอคือแม่สุข ลาดปูชัยนี่ละเจ้า ลาสังขารคืนบ้านเพิ่น โอ้ยมันเจ็บปวดนอนเหลือเกิน กันน้ำตาลงสู่ท้อง ลูกหลานฮ้องดอกคำให้ กันน้ำตาไว้บ่ได้ ถึงใจสั่นนอควรหาย คุณแม่สุขลาดกูดูชัยไปลาลับ เจ้าเต่าคืนหนอเมืองฟ้า ลาลูกหลานไปมืดเกียง ยินแต่เสียงแม่ฮ้องเศร้า น้ำตารินไหลหลั่ง ลูกแม่เอ๋ย ก่อนสิไกล แม่ขอสั่ง ให้ลูกฟังแม่เว้า นางเฒ่า ให้อยู่ดีคำเอ๋ย อย่าได้มีความหาย แม่นสิเป็นหรือตาย อ้ายกับน้องอย่ามองขุ่น ให้อดทนว้าวุ่น ให้แต่งบุญคอยสร้าง นางเฒ่า ให้จื่อเอาคำเอ่ย แม่ขอลาลูกเต้า อย่าได้ห่วงมารดา ซาสิมาสิขอคืน มาฮ่วมดอมท้องเจ้า แม่ไปนอนเมืองฟ้า ส่วนบุตรตาจำความสั่งแน่เด้อ น้ำตาลินไหลหลั่ง เวรกรรมหยัง ลูกหลานทำต่อเจ้า อภัยให้อย่าใส่เวร อย่าได้เป็นบาปหายกับผู้อยู่ดอกทางหลัง ลูกหลานฟังคำสอน บ่อนแม่เฮาเนาะเคยว่าเอา บ่อนใดผิด ลูกหลานขอขมาเจ้า มื้อนี้เฮาได้มาส่ง โอ้ย ดวงวิญญาณแม่สู ลาดผู้ใช้นี่ละเจ้า คืนเข้าสู่วิมาน โอ้ แม่เอ๋ย แม่จากไปอาลัยทาน ความรักนั้นแม่มีให้ไม่เสื่อมสูญ จากลูกไป ลูกนี้ไม่ลืมคุณ อย่าว้าวุ่น รักคุณแม่ ชั่วนิรันดร์ โอ้ย ขอให้ไปถึงสันสวรรค์ทองอย่าได้ห่วง พระคุณแม่อันใหญ่หลวง ลูกบ่ลืมสิจื่อไว้ วิญญาณเจ้า อย่าห่วงใยเด้อน้องเอ๋ย น้อแม่เอ๋ย